สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือมี ชุด เก่านำกลับเข้ามาใหม่นั่นเองซึ่งชุดนี้นะผมพี่ว่าหลายๆคนอาจจะชอบหรือว่าหลายคนก็น่าจะยังใส่อยู่เหมือนพี่เนี่ยพี่ก็ เวลาพี่เล่น rank นะผมพี่ก็ชอบ เอาแบบชิ้นนี้หัวทรงนี้เอาไปใส่เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่ามันเป็นชุดอะไรแต่ก่อนไปดูก็เหมือนเคยนะผมฝากกันกดไลค์กด sub กดติดตามกดละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองและคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กันด้วยแล้วกันมา
Okay.
กิจกรรมพี่ปิมก็ใครยังไม่ได้เสียงก็อย่าลืมเข้าไป ล็อกอินหลายๆวันนะผมนี่ซึ่ง กิจกรรมมีชื่อว่าปาฏิหาริย์ลี้ลักตำนานรัก ที่ทุกคนร้องขอ นั่นก็คือจิ้งจอกขาวนั่นเองนะผมไม่ใช่จิ้งจกนะจิ้งจกจะเป็น จกจริงมันคือจิ้งจกส่วนจกจกมันคือตุ๊กแก่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถ้าใครเคยฟังก็ไม่เด็กแล้วนะครับผม <laughs> มานะผมตู้ก็มี13 วันปะ13 วันนะผมก็เข้ามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมดูขออภัยด้วย ไปชุดก็ชุดสีแดงก็ประมาณนี้เลยนะผมชุดสีขาวก็ประมาณนี้ แล้วก็สีแดงผู้หญิงประมาณนี้ อุ้ยมันสวยนะชุดผู้หญิงพี่ว่าสวยนะ สำหรับสีแดงนะ สวยอยู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบซากุระนิดนึง ข้างหลังอ่ะแล้วก็นี่จะเป็นสีขาวทางด้านของผู้หญิงนะผมแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน
Okay.
มาซึ่งถ้าน้องคนไหนสุ่มได้เกลือนะผมก็มีที่แลกโทเค็นนะผมใช้โทเค็น55โทเค็นเองเหรอใช่เหรอ สีขาวใช้35ชายหญิงเลยนะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินที่พี่มีแล้วนั่นเอง แต่ว่าผู้หญิงยังไม่มี20โทเค็นอุ้ย ทำไมใช้โทเค็นน้อยจังวะ แต่ว่าชุดผู้หญิงเนี่ยสวยนะ55โทเค็นสีแดงนะครับผม นี่ข้างหลังก็ประมาณนี้ มีซากุระนิดนึง ไม่นิดแหละมันโรยตลอด <laughs> แล้วก็กางเกงก็ประมาณนี้นะผมของผู้หญิงนั่นเอง เป็นขาสั้น มีถุงน่องไงด้วยวะ แล้วก็รองเท้าประมาณนี้นะครับผมโอเค ต่อไปก็ไปดูชุดผู้ชายกันดีกว่านะผม แต่พี่ว่าถ้าจิ้งจอกเนี่ยคือ ผู้หญิงนะผู้หญิงจะ ชอบมากกว่าผู้ชายนั่นเองแต่ตัวพี่คือพี่ชอบหมดอ่ะ <laughs> นี่ทรงผมประมาณนี้มันแบบหูมันเรืองแสงอ่ะพี่ยังชอบส่วนเสื้อมันไม่เท่าไหร่นะ เสื้อมันไม่ค่อยเท่าไหร่กางเกงก็ได้อยู่นะ มันไม่บานเหมือนสีน้ำเงินสีน้ำเงินมันกางเกงมันแบบกางเกงมันจะบานนิดนึงไม่นิดแหละเยอะ <laughs> มากติกาในการสุ่มนะผม1ครั้งจะเป็น15เพชร10ครั้งจะเป็น150 เพชรนั่นเองแล้วก็จะมีบวก1ให้ด้วยนะผมสำหรับ10ครั้งนั่นเองมา
Okay.
ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมจัด150โทเค็นเฮ้ยเพชรสิครับไม่ใช่โทเค็นเอ้ยโอ้โห มาดูว่าจะได้โทเค็นมา1อัน หลังจากนั้นก็โอ้โหโอ้โห เฮ้ย พี่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันแบบ ใช้โทเค็นน้อยเนี่ย คิดดู 55 โทเค็น เชี่ย สุ่ม ครั้งหนึ่งอะได้2โทเค็น โห หลายพันอยู่นะ <laughs> พูดไปเล่น นี่ชุดเนี่ยพี่มีแล้วนะชุดสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าใครไม่เชื่อก็ มาหาสุ่มกันได้นะผมก็แนะนำแล้วกันนะผมสำหรับคนที่แบบว่ามีเพชรไม่จำกัดนั่นเองแบบสายเติมเนี่ยแบบ สายแฟชั่น <laughs> ส่วนพี่นะพี่ก็น่าจะไปต่อไม่ได้จริงๆแบบ150เพชรได้1โทเค็น 150ได้1โทเค็นเฮ้ย ถ้าแบบสัก3โทเค็นเนี่ยยังคุยกันได้ใช่ไหมอันนี้คือ1โทเค็นเลยนะเว้ย บางทีมันอาจจะอยู่ที่ดวงของพี่ก็ได้นะผมคือ ดวงไม่ดีนั่นเองอะซึ่งต้องหาทำบุญซะบ้าง ซึ่งผ่านลอยกระทงไปแล้วก็ พี่ลอยเคราะห์ไปแล้วนะ ยังจะมาอีกนะ <laughs> ยังจะเกลือมาอีกพูดถึงกระทงนะผมน้องคนไหนมีคู่ไปลอยบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะกัน มาคอมเมนต์ให้พี่อิจฉาหน่อยละกัน คือในเฟซแบบช่วงนี้คือแบบ โอ้โหมีแต่แบบมีคู่นู้นคู่นี้คู่นั้นเอ้ย เชี่ยลงกันกลับไปเอ้ย ไม่เกรงใจเราบ้างเลยเลย <laughs> โอเคผมก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับตู้จิ้งจอกขาวนั่นเองน้องคนไหนเข้าไปสุ่มแล้วออกกี่เพชรหมดไปเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่จินด้วยแล้วกันเผื่อพี่จินแบบ เปลี่ยนใจเข้าไปสุ่มต่อนั่นเอง ถ้าหมดเยอะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคผมก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมที่มีชื่อว่า ปฏิหาริลักษ์จิ้งจอกขาวนั่นเองใช่ปะวะน่าจะใช่นะไอ อะไรจิ้งจอกนี่แหละถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมเข้ามาดูแล้วกันสวัสดีครับ